วันนี้อยู่ที่ หลุมปลูกอ้อย อ้อยด่าง ด่างแดงดำฮาวาย หรือเขาเรียกกันชื่ออะโกกิริบบอนฮาวาย ชื่อเป็นทางการ เริ่มมาสีเริ่มมาแล้ว เห็นไหมด่าง จะเป็นด่างแดงดำ ถ้าลำใหญ่ๆก็จะสวยกว่านี้ อันนี้ยังไม่เข้าสีมากเพราะว่า ยังอ่อนอยู่ เรา ใส่ปุ๋ยไปแล้วก็กบโคน ทำให้แตกตา นี่ซึ่ง เป็นผลดีกับเรา <laughs> ว่าเราจะตัดขยายเป็นข้อต่อข้อเลย ลำเวลาแก่สีสวยมาก ใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อจะได้กอนี้มา <laughs> จัดเป็นอ้อยที่ชอบอีกอันนึงแต่ว่ายังไม่ได้ชิม ก็คือตัวแม่พันธุ์เขานะลำใหญ่มาก ลำเส้นผ่าศูนย์กลางก็แบบนิ้วครึ่งประมาณนี้ ลำใหญ่นะแต่ไม่รู้ว่าเราจะมีฝีมือปลูกให้ลำใหญ่ได้อย่างนั้นไหม เดี๋ยวก็อัปเดตกันไปเรื่อยๆสำหรับอะโกกิริบบอน ฮาวายหรืออ้อยด่างแดงดำ นี่ ถ้าแก่แล้วสีจะชัดกว่านี้ เดี๋ยว ไม่รู้จะได้แก่ไหมก่อนนี้ <laughs> อาจจะไม่ได้แก่เดี๋ยวก็ดู กออื่นๆที่เราจะขยาย น่าจะไม่เกิน 4-5 เดือนเดี๋ยวก็มีอัปเดตให้ดูอีกทีนึง